เล่นน้ำอยู่นะครับ น้องโบว์นุ้ยพี่บุญดีนู้น ยังไม่อาบน้ำนะครับผมกล้วยมาฝากครับ
นออะไรเรา
กล้วยยังไม่สุกนะครับผมก็ เอาไว้ก่อนนะครับ
เอาเปลือกเหี่ยวไปเลย
อีกวันสองวันนะครับผมจะได้กินนะครับ น้องก็อยู่ไกลเพื่อนนะครับผม ก็นานๆก็ได้แวะมาหาน้องนะครับ มาดูความน่ารักของน้องเขาเล่นน้ำนะครับผม นี่พี่บุญดี นี่พี่บุญดีรออาบน้ำนะ
โอ้แบบอาบแดด ตามมาด้วย
สวัสดีค่ะน้องโบว์นุ้ย เล่นน้ำเย็นสบายนะครับผม นี่ก็เป็น บ้านเกิดผมเองนะครับผมก็ได้เข้ามา เยี่ยมนะครับผม ครับคุณพ่อและคุณลุงนะครับ คนน่ารักมากนะครับผม น้ำนะครับ สวัสดีครับน้องโบว์นุ้ย น้ำเย็นสบายนะครับ
ถูก
เนี่ย
เหี่ยวออกมันนอกตัวเหี่ยวอีกมันตื้น ไอ้นอกตัวสีจะเหี่ยวตื้นมัน
น่ารักมากนะครับผม น้องอยู่ไกลเพื่อนนะครับ นานๆก็ได้แวะมาหานะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เด็กน้ำทั้งเล่นทั้งกินนะครับ จากกันเร็ว เสียงอยู่ไหนเสียงเสียงเร็ว ไม่มีเสียง กำลังเล่นสนุกนะครับผม
เออ อันนี้คือ หาแต่มองยื่นมองเดียว
เมื่อคืนฝนก็ตกแรงครับเมื่อคืน ตกแรงมากเลยครับ
นี่ ได้เลยเลยเลย เลยเสียงไหม เสียง มีของมาเหี่ยอยู่ในวันนี้ช่วยเลยเสียง เร็วเสียง นี่ไง เอาเปิดเลย นะ นายครับก็ใช้ขนาดนี้ นะ แล้วปล่อยที่ได้มา
น้องบรนุยครับ
อันจิต ฝนนี่ว่าต้องพูดอ่ะ ฝนตกนี่ว่าต้องพูดอ่ะ
ก็เป็น บรรยากาศอ้อมนะครับผมที่คอกช้างของ
น้ำกินแล้วหอนเลยน้ำ
น้องบรนุยกับน้องบุญดีนะครับ อยู่ใกล้บ้านผมเองครับผม
เจาะหลักในวันนั้นพร้อมเจาะอะไร
เนี่ย
เราเอามาเจาะแทงโทษอ่ะ เอาตลาดมาเจาะโอ้ เอาเลย หลักมันอยู่ขอบโผล่อยู่วันนี้พอดี
สวยเลย สวยด้วย เอาเสียงดี ต้นดี ตาบา เออ
มีเสียงครับมีเสียงนะครับต้องมีของกินนะครับถึงจะเสียง
เอาได้ ตาบาสูง สูงดิ ว่ายังไม่สุกเลย ไว้สุกก่อน
พูดยังไม่สุกนะครับผมก็ให้กินนิดหน่อยก่อนนะครับ
เออที่เอามาให้นะ
ด็อกเตอร์ส่งมาให้เขาขอบคุณด็อกเตอร์เช่นนั้นมากนะครับผม
เออมาแล้ว
ที่ส่ง กล้วยมาให้นะครับผม
เอาเดี๋ยวรอสุกก่อนรอสุกก่อน
รอสุกก่อนนะครับผมยังไม่สุกนะครับ
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ใจเย็นครับใจเย็นครับผม
อ้าวหนุ่ย เอาสุก
กินนะครับหิวนะครับผมกล้วยยังไม่สุกนะครับ โอ้โห อ่ากล้วยกินแล้วครับ เดินไปเดินมาครับ
แล้วสุกก่อน
จะกลับไปจะ ไปพาแม่หลอกรักกับ ตาแพงครับเดินออกกำลังกายนะครับผม
มันไม่ค่อยได้กินอาหารอร่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยได้กินอาหารอร่อยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าน้องอยู่
เพราะว่าอยู่ไกลเพื่อน
ไกลเพื่อนนะครับผม น้องอยู่ไกลเพื่อนนะครับผมน้องไม่ค่อยได้กินของอร่อยนะครับ นี่ครับน้องมรนุย ก็พี่บุญดีน้องนู่นนะครับผม รออาบน้ำนะครับ ถูถูถู ท่าถูนี่ สุดยอดมากนะครับ บรรยากาศก็ร้อนมากนะครับผมช่วงนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ลึ่งเหมือนว่าพายุจะออกแล้วนะครับผมนี่ครับเมฆมัน ใสแล้วครับผม ไม่มีเมฆแล้วครับผมน่าจะออกแล้วครับ นี่อะไรเนี่ยฮะฮะ อ่ะก่อนเร็ว อ่ะก่อนเร็ว อ่ะก่อน คนอะไรมาดื้อจัง แดดก็ร้อนนะครับผม ต่อไปก็จะพาแม่ของรักอาบน้ำนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยครับผม ครับพี่บุญดี อืม ไม่มีเสียง กล้วยก็ ยังไม่สุกนะครับผม นี่ผมคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามา ถ่ายน้องบรนุยกับพี่บุญดีให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผมนานๆได้มา เที่ยวครับได้มาหานะครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมให้ช่อง พลาย ทองคูณนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ